เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยมีคมมาเลยมีโหดมีมวย มีตุ้มลาน อันนี้หม้อต้มกาแฟเขาเจ้าทุกคนทุกคนได้ปลาครึ่งโซงโต โอ้ ว้าย ฮึบ นั่น เอาไปบัดนี้ เอาสวัสดีทุกคน วันนี้เราย้ายที่พักขึ้นไปพูดทุกคนเลย พูดขึ้นไปเซิงพูดนี่ พายเรือขึ้นไปทุกคนเลย พายเรือขึ้นไปเลยผ่านแกงตัวนี้บัดนี้ ผ่านแกงตัวนี้ปุ๊บแล้วก็มันจะมีถ้ำหนึ่งถ้ำหนึ่งนะแล้วเราจะไปพักอยู่ถ้ำนั้นทุกคนเลยบัดนี้ ไป นี่ บัดนี้นี่อัน มองนี่ก็ยังใส่มองเก้าเนาะ
ใช่อยู่หั่นละ
มองจักดังมองเจ้า
สาม
โอ้สามดัง
แรกใส่ไม้
โอ้เป็นเพียกเด้
สอง
โอ้ ปลาที่กินมือเช้านี่นี่ถึกเป็นเพียกบ่ถึกยัง
ถึกมอง
ถึกมองเนาะเป็นเพียกบ่ได้บ่ โอ้ ปลาน้ำน้ำขึ้นบ่บ้านนี้ น้ำขึ้นเนาะเอา ไปทุกคนเลย เฮากา พายเรือขึ้นไปที่นี่ที่น้อยเบิ่งธรรมชาติไปนำ <laughs> อุ้ย โอเค ฮึบ ได้บ่ ฮึบ ยิว <laughs> เอา เอา เฮ้บ เฮ้ยเฮ้ยน้ำเข้าน้ำเข้าน้ำเข้า อืม อืมอืมอืม อืม เอากันนะ เอากันนะทุกคนเลย โอ้ย โอ้ยต้องกระซ้ำไปนะ อืม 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 เฮ้ยน้ำเข้าเลยน้ำเข้าเลยน้ำเข้าเลยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยมาดิ เดี๋ยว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 แป๊บนึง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  โอ้ย สามสี่ไป อืม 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 มา เบฟ เฮ้ยพี่เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง อืมเอาได้บาทนึง ฮึ ฮึ เอออืม นี่ ฮึอืม อืม นี่ ได้ทุกคนเอ้ยบาทนี้ โอ้ สาดน้ำมาก่อนเนาะ สาดน้ำมาก่อน โอ้ ไอ้ฮึบ <coughs> มันขี้เห่านี่ <laughs> โอ้โอเคอยู่เนาะไปอึบ <laughs> อ้าวนี่ โอ้ ฮึบอืม ฮึบอืม อ้าว เอา ได้ป่ะ ฮึบเอ้ย ฮึ อ้าว เยอะอืม เอา เนี่ยเรียบร้อย พักเลยบัดนี้อ้าว ในที่สุดก็เรียบร้อยทุกคนบัดนี้เอา ฮึบ อืม นี่ ไป บัดนี้ ใครไม่น้ำแห้งก็นี่กันไม่แห้งเอามายากเนาะ
ได้
ได้ป่ะเจ้าเคยความอยู่ป่ะ
เฮ้ย
ขึ้นอยู่เนาะ เอออ่ะทุกคนบัดนี้ ไปวิทย์บอล ยากแล้วเข้าสู่บอลสบายแล้วบัดนี้ทุกคนเลยแถวนี้ซื้อหม้องก็ได้อยู่ป่ะแถวนี้
ได้
ได้เนาะ ปลาเครื่องมีป่ะมีหลายอยู่ป่ะ
มี
มีเนาะ โอ้ พอแล้วบัดนี้ นี่ เรียบร้อยเฮ็ดอึ๊บอืมนี่ อ่าบัดนี้ นี่เลยทุกคนเลย โอ้เห็นเถียงเขาเจ้าอยู่นี่ทุกคนเลย เขาเจ้าอันเฮ็ดเถียงมานี่เนี่ยเขาเจ้ามาหาป่าแล้วเขาจะพักอยู่นี่ทุกคนเลย นี่ อืม โอ้บอนเขาเจ้า ดังไฟ ในสงน้ำฝนนี่ดังไฟนี่นี่ โอ้ เขาจะเอาผ้ายางมามุ่งได้ โอ้มีเคียงพร้อม อันนี้บ่ทันได้ใช้งานนี่ ฮะนะ ยังสภาพดีๆอยู่บ่ทันใช้งาน <laughs> น้ำ โอ้ มีครบหมดเลยมีโหดมีมวย มีตุ้มลาน อันนี้หม้อต้มกาแฟเขาเจ้าทุกคนเลย นี่กระป๋องนมมานะ มาให้ปุ๊บแล้วก็ มาตั้งเสาไฟ โอ้ เทียงคนบ้านเจ้าบ่
เที่ยงลาน
นี่ได้โอ้ นี่ อันนี้เกลือนี่ แม่นเลย โอ้ เขามาอยู่เหิงแล้วบ่
มาสองปีเลย
โอ้ สองปีเลยทุกคนเลย อันนี้บ่อนนั่งลิ้นนี่ บ่อนเฮ็ดอันนะ แต่งอยู่โคกินกันอยู่นี่ก็ได้นะ นั่งลิ้นก็ได้คักน้องบนนี้นะเฮ็ดเนาะ อ๋อโธ่ คักเลย ได้ยินเสียงไก่ป่าทุกคนเลย ฮะ อ่าทุกคนเลยนะ อืม นะ มันก็จะเกิดจากใหญ่แต่มันกันนะ แต่ว่ามาอยู่ในต้นอัน ไม้ดอก อ่า เอาเปล่าอันนี้คือเข้านะ นี่ อันนี้ดอกเพิ่งลำเทียนทุกคนเลย นี่ออกมาดอกมันเป็นสีขาว อ๋อตัวคนหินงามดีทุกคนเลย นี่ อ๋อตัว
หลายคำ
งามเนาะแถวนี้เนาะ เงื้อมหินงามนี่ เขาว่าถ้ำเขาว่า <laughs> ที่จริงเป็นเงื้อมหินที่ว่าว่ามันเป็นหินแปะนะ เออ โอ้ ทางเทิงเป็นเป็นยังนี่นะเป็นอันนั้น บ่อนทว่าภูเขาไฟนะบ่
เออ ม่อนหมูมันนอน
หมูนอนนี่บ่
ได้เลยมองดุดนอน
โอ้
ไม่อยู่
ปาดทุกคนเลย ทุกคนเลย โอ้บ่หนูป่านอนทุกคนเอ้ย มันน่าก็นอนได้นี่ได้ นี่ มันดุดมานี่ อืม คือสีใหญ่เติบนะ หมูที่ห้อยห้อยกันนี่แหละนี่ พี่โตพี่มันแมบ ระดับร้อยโลนะ สังเกตบน อามุงบนมันนอนนี่นะ โอ้โห แถวนี้มันเป็นเงื้อหินหมดทุกคนเลย ช่วงหน้าฝนแล้วก็จะมาอยู่นี่ เพื่อ หลีฝนนะ โอ้ทุกคนเลย นี่ทุกคนต้นจะแดงนี่ เกิดขึ้นตามธรรมชาติมันนี่ โอ้โห นะ โอ้ตัวพวงใหญ่มัน นี่แม่นแหละต้นมันนี่ มันลามขึ้นมาเนี่ย อืม มีแต่เงื้อหินงามๆทั้งหมดแถวนี้ ป๊อตัวงามเลยนี่ มีบอลคนอยู่ทั้งหมดแถวนี้เนาะ โอ้โห คักเลย ปะโถ เออคักมาอยู่นี่เนาะ สูงดีวะ สร้างสร้างดีนะอยู่นี่นะ นี่นะงูเข้ามาอยู่เลยเนาะ อันนี้งูเข้ามาอยู่ทุกคนนี่งูเข้ามาอยู่ปุ๊บมัน มันสีร้อนมันก็บกออกมาแต่ปากมัน แล้วต่อมาปุ๊บมันพวกกระแตเนาะ
เออเข้าใจ
กระแตแล้วมากินบัดนี่ นี่ เออ นี่ โอ้ นี่บอนงูอยู่ทั้งหมดแถวนี้ทุกคนเลย ว้ามีแต่กี่หินก้อนงามคนแถวนี้ อ้าว ดังไฟก่อน บ่ไหว บ่ดังไฟยุงหลาย ยุงยังมีอยู่ได้ยุงอยู่ได้ นี่ นี่
บ้านเพิ่นดังไฟฮะ คืนสะดวกสบายเลยคุณ เรื่องแน่
ฟืนก็หลายเพราะว่าบ่มีคนมานอน <laughs> ยุงหลายทุกคนต้องดังไฟอุ้มยุงก่อน โอ้ แท้เลย นี่ วิธีได้ยุงทุกคนเลย มันในมันมันบ่มียาวยุงก็เฮาก็ต้องเฮ็ดวิธีนี้ นี่ นี่
เจ้าหิวข้าวบ่ หิวอยู่แสดงว่า บายแล้วนี่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มาแล้วก็บ่มีแนวกินก็ ไปก่อนบ่จังมื้อจังได๋ ท้องนะ
เห็นบ่ยุงมันมาบ่บัดบ่มายุง
หยิบคลิปเฮาก็ฮ้อนพร้อมบัด
เออก็ยามมาแล้วเขายังสิหนี
ใครแต่ว่าบ่มีหิวหิน
มันเผาหมดแล้ว
ระบาลุยไฟ ลุยอ้าว
นี่แหละมันลุยไฟ
โอ้ยฮ้อนฮ้อน
อ่ะบ่มีเคียงเรียกว่า บ่ได้ไม่ใช่ไหม นี่ นี่เฮ็ด
โอ้ไอเดี๋ยวนก
โอ้ยคือมีนกพวกนี้
บ้า
เอา
ไม่ห้อย
ระบอกลุยไฟก่อนทุกคนเอ้ย มันเอามาทำอีทบดไปแต่กินเนาะ พอไปทุบแล้วที่มันมันสีชมๆเลย กินพ่อ อ่านะอยู่ท้องสิดอกทุกคนเลยอาหารมื้อแรงเพิ่นห้อย
อ่า
มันอาจจะมีป่าอีกนะ
เบิ่งตามสถานการณ์บ่ อื้อหื
อืม
อ
นั่นเห็นไหมคักเลยบัด
กำลังมาลุยไฟบ่
อืม
อืม
อ่า เอาเอาข้าวมากินบัดนี้
คาราบาวลุยไฟกะ ทางนี้เห็นบ่กะ อยากเย็นแล้วบ่
อืม
เย็น โทโท
อืมเข้าท่า
นี่คือ <laughs> โฆษณาดึงเกอร์มัน
เริ่มมาดาวอ่ะ
<laughs> มันบ่ห่าน
เหนียวอ่ะ
โอ้ฟังเสียงย่ำไผก็ได้เสียงดังกวักก่อน มีตาแซ่บ มันก็แซ่บอีหลีได้นี่นะกินข้าวปลานี่กินหยังก็แซ่บ
ขอบใจบ่ได้ชื่อมาเด้อ คาราบาว นี่ นี่ บอลนี่คักเลยบอลนี่นี่
ทางทางมันลงมา
เนาะ ไปอ้อมหมูลงมานี่แต่สิคักเนาะ <laughs> มันมีมุงไปแล้วมุงนี่เลย เสร็จเลย ทางเม่นทั้งหมดประเทศนี้
ทางบนคือทางเมนนี่วะ
แม่นเลย เม่นมักอยู่งำหินนี่เม่นเนาะ
เออ
ยึบ
ใส่ห้อยมาก
ห้อยมันบ่อน
มันก็คือห้อยมัน
แม่นเลย อ๋อตัว ไป
งามครับทางนะ
อ๋อโถมีแต่ทำทั้งหมดอันนี้ ปะโถ โอ้ยทุกคนเลย งามมาเลยนี่เนาะ
เวลาคือคนได้ถือกลับมานำเหรอ
เออ
ถือกลับมานำนะมันต้นมันสำปะหลังเขาปลูกไว้นี่
อันนี้บทก็เจ้าอยู่เนาะ
ดีเลย
หึ แม่บอก
อืม
เขาเจ้าเคยอยู่ใช่ไหม
อืม
โอ้ ว้าวทุ หน้าฝนนี่อยู่สบายแล้วนี่
สบายเลย
คักเลยทุกคน
อืม
ป้าตัว อันนี้คือซีเมนต์ห้อยหมูนอนนี่กะ นี่ โอ้ทุกคน พลึกเลยนี่ อืม คักเลยทุกคนอีมิตินึงเลยบัดนี้ โอ้ โธ่ เออทุกคนเลย เอองามอีกแบบป่ะ <laughs> ไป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  เอาขึ้นไปเบิ้งบนจุดสูงสุดนะ นี่เห็ดกระด้างนี่ นี่ อ่าตัวเอาบ่เอาทุกคนเลยนี่ ตัวนี้พอกินอยู่ตัวนี้นี่ตัวนี้นี่ ห้าวแล้ว บัดนี้มาอยู่มงจุดสูงสุดทุกคนบัดนี้ นี่นี่มงนี้เป็นหน้าผานี่ทุกคนนี่ เป็นหน้าผาได้มงนี้นี่ ถ้าเอาลงนี่บ้า <laughs> ทุกคนพูน ฟ้าเซ่ฟ้านั้นอันนี้ พนันนะเซ่เห็นน้อยนึงขนาดนะเซ่นะ นี่ อันนั้นเขตมุงทองมุงทองนะเซ่เห็นน้อยเดียวนึง ป้า อลังการเลย นี่ต้นต้นไม้ทุกคนนะนี่ โอ้นี่ได้เสียงน้ำนี่ ป้า งามเลยเอ้า ทุกคนมองนี้มีสัญญาณทุกคนเลยก็เลยอยู่นี่นี่ค่อยกันได้นี่ <laughs> นี่ เป็นจุดสูงสุดทุกคนเลย อู้นภูอ้อมเลยมานี่นี่ มองนี้ถ้าว่าค่อยแต่ไกลเหมือนเหมือนเหมือนภูเขาไฟเลยทุกคนเลย
ว่าได้
เหมือนป้องภูเขาไฟขึ้น
พันปลาย
นี่เป็นด่านเป็นหินแต่ว่าต้นไม้มันอ้อมมาเลยนะอ้อมมาเลยสามร้อยหกสิบองศา อ้อมมาเลย เผอิญว่ามงนี้มีสัญญาณทุกคนเลยถ้าว่าเขาจะอัพโหลดวิดีโอให้ทุกคนได้เบิ่งนี่ถือว่ามามุงนี้ก็ได้แต่ว่ามาโซ่ขึ้นช่องเว้นมาไว้ฮ้อนแดด <laughs> นี่ทุกคนเอ้ย
อืมฮันแดดช่องมาคนนี้
เอาเขาลงมาได้ทุกคนมาดิ เอ๊บ นี่ ก้อนกี่หินแต่ละก้อนโอ้ยสมงามทุกคนเลย นี่ เหมือนมีผู้ใดมาเฮ็ดใบ แต่มันก็เป็นธรรมชาตินะทุกคนนะนี่ ก้อนกี่หินแต่ละก้อนนี่ได้ อึ๊บ อืม เอ๊ะทุกคน อันนี้หมูเข้าไปซวงหน้าฝนทุกคนมันเข้าไปลีอยู่นี่นี่นี่ นี่วันนี้มันหมดฝนแล้วมันออกไปนี่ นี่ได้ โอ้ อ้าว มันอยู่มันเศร้าเขากะ อยู่ตีนผู้โลด จบทุกคนเลย นี่ ประเสริฐเลิศล้ำแล้วนะบ่อนเขาอยู่นี่ นั่น นี่ โอ้ขึ้นไปทางเทิงปุ๊บได้ยินเสียงไก่ขันแก้วแก้อยู่ไก่แม่บ่ได้มาหาบ่เนาะไก่แม่บ่ได้มาหาบ่
ทีนี้เข้ามาหามา
ไก่แม่เข้ามาหาโอ้โอ้เนาะอ้าวเด้มึงผู้สาวมาหาได้มึงนี่ได้โอ้ยคักเลยมึงนี่นี่เอาโอ้บ่อนอยู่นี่คักเนาะบ่อนอยู่มึงนี่อ่านถงรถนี่เอารอท่าคำๆทุกคนเลยบางที่ได้ป่านะคันได้ว่าได้ป่าปุ๊บกะพอเท่ามันเสียมาแล้วก็กินข้าวทุกคนครับแต่ว่าเท้านี่ทั้งบกนี่คือ <laughs> มีได้ละ <laughs> รอท่าทั้งน้ำ <laughs> โอ้โธ่ปาโธ่ของกินอันนี้ปาโธ่ทุกคนได้ปลาครึ่งโซงโตโอ้ของกินเขาได้แล้วทุกคนเอ้ยบาดนี้ยังงามๆอยู่ปา
บ่ตาย
โธ่หึ
บ่ตาย
อืมหากได้นี่บ่
ได้
หากได้นี่บ่ฮอดตัวแรกเนาะ
บ่ฮอด
ปาโธ่เก่งเลยนี่คักเนาะถือถือเบรกเบ็ดเพกบ่
เม็ดเพียก
อ๋อโธ่
ปลาดุกสามโต
นี่ทุกคนเลย
ได้สองโตเลย
นี่อันนี้มาคุ้งกันนี่
หมูสุก
ปา
สองหน่วย
โธ่สองหน่วยพูดนะคักเลยบาดนี้คักแล้วคักแล้วทีมงานทางนี้โอ
นี่ปลาดุกสอง้สามโตได้สองโต
เก่งนี่บ่เท่านี่เนาะโอ้ <laughs> บ้าทุกคนเลย
กินแรกแล้ว
บ่จักอันอันน่ะปิ้งบ่จักต้มแล้วแมลงนี่ทุกคนเลยจักต้มจักแกงแล้วแมลงนี่ทุกคนเลยเอาด้านกินแล้วทุกคนเลยบัดนี้ <laughs> เฮ็ด
นี่
น้ำมันเก่าอีกแล้ว
นี่
อืม
โอ้โห
หมุนเสาสิออกงานมาอีก
<laughs>
ตัวมันหันตัวมันกระตากระตากแล้ว
เออตัวตัวเมมาหาเนาะ
อืม
ยังกระตากกระตากอยู่ได้ฮะ
มื้อแรกสิมื้อเช้าสิไปลองใหม่
อืมหึโอ้เอาคำมาแล้วยินเสียงนกฮ้องนะทุกคนเด้ <laughs> หึ
แดกแสบ
เปลี่ยนโปโคได้หมดนี่เนาะ
หืม
อืมเอาเอาบ่ตัวห้องนี่เอาบ่
หน้าห้องบ่เอา
นี่ เนาะ
เอาเสียมจกทับลัดรถ
นี่เอาพางัดเอาก็ได้อัดเอาก็ได้แต่ว่าจีร้องยามนี้บ่แซ่บเลย
เออ บ่
บ่แซ่บ
มันจิมันจีเป็นขี้ไก่โป้บ่
มันมันมันหมดความมันแล้ว
เอ
ในเมื่อหมดความมันปุ๊บมันมันมันเว้าง่ายคือมันใกล้สิตายแล้วเฮาไปกินแล้วบ่แซ่บ
อ เออเออเออมันมันโค้งเนาะ
เออบ่แซ่บเอาอ่ะมื้อนี้นี่มอบให้โตได้
เออ
เออเอา
มาเดี๋ยวจัดให้
เออมาตัวนี่สองเมนูปิ้งกับต้ม
โอเค
โอเคเอา
ได้
อ่ะมื้อนี้เป็นแมคโครเป็นพ่อโคให้ มื้อคืนนี่เพิ่นต้มเฮาตำบักทั่ว มื้อนี้ให้เพิ่นต้ม
โลดเข้าเครื่องเลย
โอเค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  นี่นี่นี่ทุกคนมันจะเฮาเลย
ฮัลโหล
นี่นี่นี่
น่ะ
นี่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 จะเอาก้นเฮากับนั้นจะเอาหัวเฮากับนั้น
เออ
นี่
โอ้ย
นี่นี่นี่
เพิ่นเอากิโลละ
ฮะเฮ็ด
เอาจะไปหาหมดแดงก่อน
ฮะ
ไปหาหมดแดง
เด้ทุกคนนี่ ฮะได้ละ พอได้ต้มใส่ปลาทุกคนเอ้ยมาที่จริงเทๆนี่หลายได้กี่โลเลย บ่แซ่บก็เอาก้อนเลยเว้ย คือบ่เอาไปละจีล้อยำนี้บ่แซ่บเลยทุกคนนะ มันหมดยันมันเด้ มันออกตายแล้วอายุมันแค่ สองสามเดือนนี่นะสามสี่เดือนนี่อายุมัน นี่ เอาตัวนึงก็กิน
กิโลนึงใช่นี่ป่ะ
ใช่นี่นะตัวเดียว
โอ้ย
ดีกว่าไม่ได้เลย
บอกเอามาลายได้ มาลายมันส้ม เอ้านี่ ลายได้นี่
เออ อืม
สามารถเอาใบมันใช้ก็ได้ได้ใบมันไปติ้วหากแต่ว่า
ไปติว เอาใส่กันได้
มันบ่มันบ่คัก
บ่คัก มันคนอารมณ์บ่
เออ
อืมเอาเอาใส่
มันนี่มันเลย
มัน
เอาแดงผู้
ปลาดู
ห่างน้อยแต่เจียวได้แม่มันลาย มันเป็นมืดได้ ปาด
เดี๋ยวโอเค
มีส้มมีโฮจิงไข่มันก็สุดยอดเลย
อืม
หอม
สรุป เมนูแกงเนาะมันเนาะ
ก็ชื่อว่าว่าอาหารดีกันไหมนะทุกคนนะ เพราะว่า พวกหมูป่านี่มีมันว่าเฮาเว้าโชว์เว้าอ้างนะ เฮาได้กินหมดทิศที่แล้ว <laughs> ที่มันทำมาน ป่านี่บ่ค่อยได้กินเฮาก็เลยเป้นฟิวมากินป่านี่ <laughs> อันนี้ทุกคน อันนี้แม่นอันน่ะอันกันเฮาได้นี่ แม่นว่าเฮาบ่มีอันกินเลยแม่นตัวนี้ห้องฮับอันนี้คือคาราบาวนี่ มื้ออื่นเช้าจังลุยไฟลิ้นนี่ <laughs> บ่พ่อเฒ่า เจ้าสินอนนำแต่เฮาบ่หรือว่าเจ้าไปนอนอยู่เถียงเจ้ามื้อนี้
นอนอยู่เทียง
เจ้าเจ้าบ่ย้านบ่
ย่านหยัง
ฮะ
บ่มีได้ย่าน
แถวๆนี้มีบ่หลอกๆหลอนๆมีบ่
บ่มี
บ่มีเนาะ มันอยู่ที่เฮาเนาะ เออเอ้าบ่มีก็มีได้ยินเสียงมาจอกอยู่บ่
บ่มี
บ่มีบ่แถวนี้ อ๋อ ถ้ามันมันมีก็มีอยู่เทิงภูพุ่นเนาะ
มันก็มีเบิดเลยแถวนี้มาบ่ฮ้อง
มันบ่ฮ้องมันบ่ทันฮอดยามมันบ่ แถวทางค่อยฮ้องมาได้
ยังยัง
ฮ้องแล้วแถวๆนี้แถวบ้านค่อยฮ้องแล้ว นี่เอาอันนี้มือโปรสำหรับหากินอันนี้ได้คู่มือ <laughs> เราวะได้เราได้ได้แล้วเนาะเว้า
เราเอาเขาได้ได้โดด
นี่ ถือว่ามามลาวนี่บ่ขี้แสนงทุกคนเลย ไปนำบางที่บางอย่างนี่เว้านี่ต้องคลั่ม ยันมันขี้แสนงว่าซั่น มามลาวบ่ต้องขี้แสนงได้โลดมื้ออื่นเช้าถ้ากินเด้อแล้วว่าได้โลดแม่นอีหลี
แล้วอายงนี่บ่รู้แล้วเนาะเฮาเนาะ มันก็ม่วนกันเอา
เนี่ยทุกคนเลย ตัวนี้นี่ปิ้งไว้ แล้วก็เฮาสิกินตัวนี้ทุกคนนี่นี่ กินตัวนี้กับต้มปลานะโอ้ยหอมเด้โอเคได้นี่เอ้ยโอเคได้ นี่ ไป เจ้าอ้าวบอกกี่โต้ จัดไป นี่
ไปเอา
อืมไปกินข้าวหอบที่สองสองคำทุกคนเลย ช่วงนี้กินแต่ป่า โอ้มีหมูแข็งพร้อมมี เออแจ่วนี่ เฮาบ่ต้องเป็นห่วง ป่าเฮามีอีกตัวนึง เออนี่แหละนี่ นี่แหละความความอันยากของคนเท่านี่ มีปลาอย่างนี้เนี่ย ปลาสะแง่งมันปรากฏ
โกด โกดน้อย
ปรากฏน้อย
ปลาครึ่งน้อย
โอ้ยหักมาแล้ว
อืม เอามา เข้ามาพ่อเฒ่า พ่อเฒ่าพอนี่บ่ได้กินข้าวตั้งแต่ตอนเที่ยงๆนะ นี่
เราหิวแล้วป่ะ
เดี๋ยวหิวแล้วเนาะเฮาก็ยังหิวเนาะเฮาก็ยังกิน อันน่ะคาราบาวลุยไฟเด้เฮากินกันเลย
อ่าทู แกงปลาเคิง
เอาย้อยเนาะ สุดยอดเลย
ซ้ำที่สุดแล้วเฮาบัดนี้ เฮ็ดเอาให้ลดไปเลย
โอ้ย โอ้ล้นแล้วล้นแล้วล้นแล้วบ่ได้บ่ได้
เอา
เสียดายน้ำน้ำซุป
บ่บ่เสียดาย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
มากินข้าวทรงคำๆนำกันทุกคนเลย กินข้าวนำกันอยู่ห้าคนนี่ มารอบนี้กินแต่บักคึก อื้อหือ เอา อืม เป็นบรรยากาศ เอา กินของหวานต่อไปเลยทุกคนเลยกินมะฮุ่งแบบนี้ เห็น อือหือ นะกินเดียวสิอิ่มละ โอ้
บ่อิ่มแล้วนะกินข้าวก็อิ่มแล้ว
อืม อืม
เบิ่งเอาก็ได้ซิมน้ำมึงดู
ปาดต
เอาเลย
เอากันเลยนี่
กิน นี่ เฮ็ด เอา เฮ็ด
เอ้ยต้องกาแฟให้พอเท่าก่อน
เออเอาต้นกาแฟ
อ้ายโอ้
ว้าย
มันเอาไว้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 
อืม เออ
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
นี่ได้ เอา
เอาไว้เอาไว้มันเอียงเลย
โอ้มันเอียง
โอ้
เออเอาเอาเอาไม่ไม่เอามาเดี๋ยววันนี้มา
ย ปักซองปักซอง
ปักซองในนาว
ไอ้ปักซองแน่นอน
อันนี้เฮาก็เดี๋ยวพริกป่นใช่ไหมนี่นะ
เออเออผมเป็นยังเดี๋ยวค่อยเอาขนาดตัว
เออ
เดี๋ยวเอาน้ำลังตัว ผมเป็นยังครับพี่แนวตอง
อันนี้นี่ก็เอิ้นกาแฟดำบ่
แมนกาแฟสดตัวนี้
กาแฟสด
ขัวกลางตัวนี้
สรรพคุณมันเป็นไงกันใส่ว่าใส่น้ำตาลเป็นไงทานนมเป็นไง ฮะเป็นคาปูชิโน่บ่เป็นยัง
ฮะ
ฮะ
แมนแมน
นี่ได้ ถ้าว่ากินนี่ก่อนนอนบ่มีผลกระทบบ่
กับโบเป็นยังตัวนี้นอนได้อยู่
นี่ได้ นี่ได้ อ๋อ
ได้ได้ได้
เอาเอาเอาสร้างเฮ็ดเพิ่นก็ได้โอ้ยเอา นี่นี่นั่นนั่นได้ อ๋อ โอ้ เฮ้ยน้ำแดงเนาะ
เออ
อืม สินอนได้ใช่ปะเท้า
ได้
นี่ได้ อืมเอา ได้บรรยากาศคักเนาะ <laughs> เอานอนรับพักผ่อนก่อนทุกคนเลยมื้อเช้าจะว่ากันไหม อาจจะได้ป่าในมื้ออื่นทุกคนนะ ปลาครึ่งปลาครึ่งทุกคนบ๊ายบายทุกคนมื้อนี้ <laughs>